สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาดูดวงชะตาของ สิบสอง ราศีนะคะ ในหมวดหัวข้อที่สี่นะคะ ขอบอกท่านสมาชิกใหม่นะคะ ในหมวดหัวข้อที่สี่นี้จะเป็นปัญหาล้วนๆเลย นะคะ นะคะ ในสถานการณ์ที่จะทำนายให้กับ สิบสอง ราศี ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านการงานที่ติดที่มีปัญหากันหรือขัดแย้งกันเนี่ย การเงินแม้กระทั่งความรัก รวมทั้งการไปติดต่อกับหน่วยงานหรือสถาบันต่างๆ ธนาคารอะไรพวกนี้สำนักงาน ที่มีปัญหากันนะคะ เพราะฉะนั้นนะใครเข้ามาชมคลิปนี้นะ อ่า ถ้าใครไม่มีปัญหาก็ดูเป็นแนวทางนะ อย่าเคร่งเครียดนะกับการทำนาย นะคะ ถ้าคุณไม่มีปัญหาคุณเข้ามาดูเนี่ย คุณก็ปล่อยวาง อย่าไป ใส่ใจกับการทำนายนะคะ นะ ในที่นี้เราจะมาดูชาวพิจิก พิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุน้ำนะ ไม่ว่าคุณจะดูแบบลัคนา ดูแบบราศี นะ รวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะ นะ ที่มีเกิดไม่แน่นอน แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงพฤศจิกายน คุณก็ยึดชาวพิจิกได้เลยนะคะ นะ ไม่ต้องเคร่งเครียดนะ ดูเป็นแนวทางเพื่อปรับเปลี่ยน เพื่อแก้ไขรู้เขารู้เรา รู้แนวทาง อ่า ถ้าปัญหามันเกิดขึ้นอย่างนี้อย่างนี้ นะ ตอนนี้มันเป็นยังไง อ่า อนาคตของปัญหามันจะจบลงยังไง อ่า เราก็มาดูกันในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะ อ่า ในการทำนายในช่วงครึ่งปีแรกคุณเปิดดูช่วงไหนคุณก็เช็คไปเลย นะคะ ปัญหานี้มันก็คงไม่ได้จบลงภายในวันเดียวพรุ่งนี้วันนี้ นะคะ สำหรับปัญหามันต้องใช้เวลา บาง บางท่านนะยืดเยื้อต่อเนื่องกันเป็นปีนู่น นะ หรือหกเดือนนะ หรือมากกว่าปีก็มีที่มันยืดเยื้อต่อกัน นะคะ เพราะฉะนั้นดูเป็นแนวทาง ถ้าเรารู้ รู้เขารู้เราปรับเปลี่ยนตัวเอง สถานการณ์มันอาจจะ มีหนทางที่จะแก้ไขให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ สำหรับชาวพิจิเองนะ จริงๆแล้วนะ ชาวพิจินี่ค่อนข้างจะเป็นคนที่ เป็นคนที่จิตใจดีเหมือนกันนะ เวลาโกรธก็โกรธง่าย ขี้หงุดหงิดนะ เพราะฉะนั้นขอให้มีสตินะ นะ มันเป็น มันเป็นเอกลักษณ์ของชาวพิจิอยู่แล้ว เวลาดีก็ดีดีดี นะ ช่วงที่ดีนะจะทำอะไรก็ทำไปเถอะกับชาวพิจินะ นะ ตอนนั้นน่ะ รู้สึก มันจะดีไปซะหมดนะ เวลาร้ายก็สุดๆถอยออกห่างๆเลย นะคะ หัวชนฝานะ นะคะ สำหรับชาวพิจิก ทีนี้มาดูซิว่าสถานการณ์ชาวพิจิกเองเจ้าชะตาเนี่ย คือ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเขาจะอดทนมากช่วงนี้ ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งอดทนก็ต้องทน เพื่อผ่านอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะ ดูเหมือนว่าชาวพิจิกจะมีสติมากขึ้นในการที่จะแก้ไขปัญหา นะคะฝ่ายตรงกันข้ามรู้สึกผิดหวังรู้สึกเสียใจรู้สึกล้มเหลวในสิ่งที่จะคาดหวังกับ ชาวพิจิก แต่พลังของเขาเหนือกว่าชาวพิจิกมาก นะ พลังของการขัดแย้งเหนือกว่ามากแต่มากไปในทิศทางที่ดี มากไปในทิศทางที่ให้โอกาส ทิศทางที่จะต้องแบบว่า เปิดโอกาสให้มาแก้ไขให้มาปรับเปลี่ยนให้มาเริ่มต้นใหม่ ลืมเรื่องเก่าๆแล้วเริ่มต้นใหม่กัน นะหรือว่าสะสางมันไปซะให้โอกาส หรือว่าในกรณี บางสิ่งบางอย่างนะก็มาไกล่เกลี่ยพูดคุยกันเป็นอย่างนั้นนะพลังของเขาเหนือกว่าอย่าไปสู้เขาเลยแต่ว่าเขาผิดหวังกับชาวพิจิกมาก นะสถานการณ์ที่มันขัดแย้งมันคืออะไร มันก็คือการแก้ไขปัญหาล่าช้าการทำอะไรยืดเยื้อการถูกจับผิด การเลื่อน เลื่อนไปเรื่อยๆเป็นไส้เลื่อนไปนะเลื่อนเลื่อนนัดกันแล้วก็เลื่อนเลื่อน คือมันไม่มีอะไรก้าวหน้าน่ะปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ อืมคุณจะผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยเออ แต่เขายังให้โอกาส นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาแยกงานกันเลยนะสำหรับชาวพิจิกในเรื่องปัญหาความสัมพันธ์และความขัดแย้งจริงๆมันชื่อมันยาวอ่ะเอาสั้นๆก็คือความขัดแย้งนะคะ สำหรับคนที่มีความขัดแย้งทางด้านการงานเนี่ยจริงๆแล้วขัดแย้งเรื่องอะไรเงื่อนไขไม่มีอะไรหรอกตั้งเงื่อนไขเยอะเหลือเกินระเบียบกฎเกณฑ์กฎกติกามารยาทในการที่จะทำงานนะ แต่ก็ยังทำ <laughs> คือคือทนทำไปอ่ะเพราะว่าเพราะว่าคุณต้องทำอ่ะอืม อ่าคุณต้องทำไปแต่คุณก็มีความสุขในการทำงานถึงแม้ว่าจะมีปัญหาในลักษณะของเงื่อนไขตั้งเยอะเหลือเกินไม่รู้จะทำได้หรือเปล่ากับกฎเกณฑ์ นะบางทีก็ช้าทำงานช้า นะ บางทีกำหนดเซ็นสัญญาก็เลื่อนออกไป มันรู้สึกมันไม่คือมันอยู่นิ่งกับที่นะมันไม่ก้าวหน้ามันไม่พัฒนาแม้กระทั่งการร่วมทุน ลงทุนร่วมหุ้นหรืออะไรก็ตามเนี่ย กิจการการค้าหรืออะไรก็ตามที่คุณทำเนี่ย นะคะกับฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยมันไม่ก้าวหน้าเท่าไหร่ แต่ก็ยังทำอ่ะแต่ก็มีความสุขที่จะทำมันจะทำให้ฝ่ายตรงกันข้ามต้องมีเงื่อนไขและ ก่อนหน้าก็ตั้งเงื่อนไขมานะ เคี่ยวเหมือนกันในการตั้งกฎเกณฑ์ นะ เออประมาณนั้นต้องทำงานอย่างง้นต้องอย่างนี้อย่างนั้นนะคะมันเป็นอย่างนั้นเขาให้โอกาส นะให้โอกาสเป็นพลังพลังความขัดแย้งที่ดีอ่ะเออเขาเหนือกว่าเขาพร้อมที่จะให้โอกาส คุณจะทำงานคุณก็ทำได้ ชาวพิจิกเองก็ทนเหมือนกัน นะ เอ่อทำแบบระมัดระวังตัวเองกลัวมันผิด <laughs> กลัวผิดหรือว่ากลัวไม่ทันเวลาหรือกลัวอะไรหลายอย่าง เพราะเรากลัวเขาอ่ะเพราะกลัวฝ่ายตรงกันข้ามมากอาจจะเป็นเจ้านายลูกน้องหรืออะไรก็ตามคุณอาจจะมีความสามารถถ้าคุณเป็นลูกน้องคุณอาจจะมีความสามารถเขาก็เลยยังรักษาคุณไว้แต่ถ้าคุณเป็น ลูกน้องคุณก็ต้องเอ่อต้องทำงานด้วยความระมัดระวังนะทำงานไม่ให้ผิดพลาดทำงานให้มันเร็วขึ้นก็แค่นั้นน่ะแล้วปัญหามันก็ยังจะจบลงแต่ในเรื่องของอนาคตก็ยัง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 นะยัง ยังเหมือนกับว่ายังมีพฤติกรรมที่ยัง ไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะเพราะนั้นต้องปรับเปลี่ยนแล้วนะคะกับการทำงาน ให้มันดีขึ้น มีความสุขในการทำแต่ว่าก็ไม่สนใจกับกฎเกณฑ์อะไรประมาณนี้แต่ก็ทนทำ เนี่ยถึงแม้ว่าจะทำด้วยความแบบ มันเป็นกรรมของฉันหรือเปล่าจะต้องมารับผิดชอบงานอะไรมากมายก่ายกองมันก็มีสิทธิ์ง่ายๆมันยังหาทางออกที่ดีร่วมกันยากเพราะว่ามันต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง หรือเข้าไปคุยกันนะคะ นะมันจะค่อยๆสะสางไปแต่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เร็ว นะหรือสัญญาการผิดเงื่อนไขต่างๆนี่ก็ต้อง นะคุยกันนะคะ เขาให้โอกาสที่จะคุยอยู่นะ ทีนี้มาดูเรื่องเงินบ้าง ขัดแย้งเรื่องเงินเรื่องอะไรเรื่องการโกง อาหักหลังบิดพลิ้ว รับปาก เลื่อน อ่า เอาเงินไปลงทุนก็ไม่ก้าวหน้า อ่า ฝ่ายตรงกันข้ามเขาก็ผิดหวังเหมือนกัน เสียใจแล้วก็เหมือนกับ อ่าไม่ว่าจะเป็นชาวพิจิกหรือตัวเขาก็ตามหรือฝ่ายตรงกันข้ามก็ตามมันเจอสถานการณ์การถูกโกง นะ อ่าแล้วก็เงินที่กู้ยืมไปไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ก็ตาม ถ้าคุณเป็นลูกหนี้เขาก็ให้โอกาสจะมาพูดคุยถึงจะช้าหน่อยก็ พูดคุยมีการตั้งเงื่อนไขก่อนหน้านั้นก็ นะตั้งเงื่อนไข ปัจจุบันก็ต้องระมัดระวังเรื่องการจ่ายเงินหรือว่ามีปัญหากันเนี่ยบิดพลิ้วเออ บอกจะให้ก็ไม่ให้สักทีเลื่อนเลื่อนเลื่อนอยู่นั่นแหละอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยเป็นอะไรที่เหนื่อยมากเรื่องเงินทองบอกได้เลยชาวพิจิก นะอดทนสูงมาก ถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้คุณก็ต้องอดทนกับลูกหนี้มากถ้าคุณเป็นลูกหนี้เขาก็ให้โอกาสนะคะเพราะฉะนั้นก็เข้าไปคุยนะคะ แต่มันก็ไม่จบง่ายหรอกปัญหานี้นะบอกได้เลย นะคะ อืมนะคะสำหรับเรื่องเงินเงินทองทอง นะ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักบ้างคนที่มีปัญหาความรักกันเนี่ย ขัดแย้งกันเนี่ย ผิดหวังเสียใจกับปัญหารักสามเศร้า ความอดทนของชาวสิงห์เนี่ย อดทนสูงมากเอ้ยขอโทษทีชาวพิจิก อืม ชาวพิจิก โดยเฉพาะคนที่มีปัญหากับ อาจจะมีคู่รักเป็นชาวสิงห์ก็ได้ นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นมีคู่มีคู่รักหรือฝ่ายตรงกันข้ามของคุณจะเป็นราศีไหนก็ตาม เขานี่ก็เหมือนกับ เขาก็เสียใจกับปัญหารักสามเศร้าที่เกิดขึ้นแต่เขาก็ นะอยากจะเริ่มต้นใหม่อยู่แต่ชาวสิงห์นี่อดทนมากัดฟันนะ ก็คือกัดฟันฉันจะทนฉันจะไม่ยอมเธออีกต่อไปแล้วอะไรประมาณนี้ นะคะ นะคะมีความอดทนสูงมากในเรื่องของความรัก กับปัญหา อกหัก <laughs> เสียใจ รักสามเศร้า แต่ฝ่ายตรงกันข้าม ก็เป็นพลังที่ดีอ่ะพลังเหนือกว่านะเขาเป็นต่อนะ อ่าเป็นต่อที่อยากจะเริ่มต้นอยู่ เป็นต่อในลักษณะที่ยังอยากจะ มาคุยกันอยู่คือมันตัดกันไม่ได้นะตัดกันไม่ขาด นะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยอยากจะพูดคุยถึงจะทำเป็นทะนงตัวถึงทำเป็นแบบไม่คุยเหมือนกับ อะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับบางฟอร์มแต่จริงๆแล้วอยากให้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย จบลง โดยการมาคุยกัน เพราะว่ามันตัดกันไม่ได้หรอกปัญหาที่เกิดขึ้นยังไงก็ต้องคุยกัน นะคะปัจจุบันเนี่ยนะก่อนหน้าก็อยู่ด้วยกันแบบเหมือนกับว่าตั้งเงื่อนไขระแวงนะตอนนี้ก็ระมัดระวังตัวเองว่าไม่อยากให้เกิดปัญหาขึ้นอีก อนาคตก็ยัง ปัญหาความรักในอนาคตที่มัน นี่ยังยืดเยื้ออยู่นะปัญหารักสามเศร้ายังยืดเยื้ออยู่ ยังปัญหาก็ยัง ยังไม่สามารถที่จะจัดการไปได้ถึงแม้จะพูดคุยกันก็ตามแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ เนี่ยยังไงเขาก็ไม่ปล่อยยังไงเขาก็ไม่ปล่อยด้วยแล้วก็ยังไงก็ลืมกันไม่ได้อะ อกหักผิดหวังต้องใช้เวลานะคะในการที่จะเยียวยาจิตใจเหมือนกันนะคะชาว พิจิเนี่ยอืม ตัดกันไม่ได้หรอกอยากคุยอยู่นะ คนที่มีปัญหากันก็ยังอยากจะกลับมาคุยกันอยู่ จะไม่เจาะรายละเอียดนะคะว่าสถานะไหนไปดูทำความรักให้ต่างหากแล้วอันนี้มันจะเป็นแบบ ปัญหาล้วนๆนะคะไม่ระบุนะคะ ทีนี้เรามาดู คนที่มีปัญหา กับสถาบันหน่วยงานธนาคารสำนักงานนะต่างๆคดีความ ที่มีเรื่องกันเนี่ย เขาพร้อมที่จะให้โอกาสเข้ามาเจรจามาตกลงมาไกล่เกลี่ยมาพูดคุย มาแก้ไขปัญหา นะ มาแก้ไขปัญหาค่อยๆจัดการไป อ่า ถึงแม้ว่าจะใช้เวลานะ ยังไม่จบง่ายหรอก นะ ในการพูดจากันยังติด ยังพูดคุยกันยังไม่ ไม่ลงล็อกอะ ต้องใจเย็นๆนะ อ่า เขาก็ใจเย็นพอฝ่ายตรงกันข้ามใจเย็นพอ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันต่างๆ หรือที่เป็นคู่กรณีกันก็ตาม นะคะ พลังเขาเหนือกว่าอยู่แล้วนะคะ แต่เขาพร้อมที่จะให้โอกาสในการที่จะมาพูดคุย นะ ในเจรจาตกลง กับ กับการแก้ไขปัญหาเนี่ยนะคะ ต้องเผชิญหน้านะคะ ต้องเผชิญหน้าแล้วต้องมาพูดคุยอะไรไม่พร้อมอะไรเป็นยังไงนี่ก็มาคุยกันประมาณนั้นนะ ต้องมาพูดคุยกันอย่างเดียวนะ เออ แล้วทุกอย่างมันจะค่อยดีขึ้นจะค่อยๆแก้ไขปัญหาไป ถือว่ามันเป็นปัญหาที่หนักเหมือนกันกับสำนักงานทนายความ สำนักงานธนาคาร เกี่ยวกับคดีความหรือคนที่มีเรื่องราวกันที่ต้องฟ้องร้องเนี่ย มาคุยกันได้นะ คุยกันได้ ยินดีที่จะคุยอยู่ เพราะเขาเปิดโอกาสอยู่ว่างั้นเขาเปิดโอกาส มาจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ จะเอายังไงนะ ประมาณนั้นนะคะ อืม ประมาณนั้น นะคะ ก็ยังดีหน่อยที่เขายังใจเย็นอยู่นะ ยังให้โอกาส นะคะ อืม ก็คงประมาณนี้นะ สำหรับปัญหาความสัมพันธ์และความขัดแย้งของชาวพิจิกในช่วงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เปิดดูช่วงไหนก็เช็คไปเลยนะ เป็นครึ่งปีไปเลย นับไปเลย นะคะ นะ สำหรับคลิปยาวนี้ก็จะทำคลิปสั้นๆให้กับท่านสมาชิกที่ดูคลิปสั้นนะ ใครจะจบพอแค่นี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแนวทางการแก้ไขก็อย่างที่บอกแล้วเผชิญหน้า นะ เพราะเขาให้โอกาสอยู่ ยังใจดีอยู่นะ จะไปสู้เขาก็ไม่ได้ เพราะเขาโอกาสเริ่มต้น นะ ชาว ชาวพิจิกเองก็ทนสูงมากนะ นะ อดทนสูงมาก มันได้ก้าวไปแล้ว บางทีปัญหามันได้ มันได้ก้าวเข้าไปแล้ว มันก็ต้อง มันก็ต้องแก้นะ นะ ต้องมีสติและใจเย็นนะคะ ชาวพิจิก ยิ่งเป็นคนใจร้อนนะ ทั้งๆที่เป็นธาตุน้ำน่ะ อืม นะ ทั้งๆที่เป็นธาตุน้ำคุณต้องใจเย็นแล้วช่วงนี้นะคะ สำหรับ คลิปสั้นนะ ดวงปัญหาความสัมพันธ์และความขัดแย้งของชาวราศีพิจิกในช่วง ครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะเป็นสถานการณ์ที่ อ่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในลักษณะของการแก้ปัญหาช้า อ่ะ แล้วก็ถูกจับผิด คลาดเคลื่อน เลื่อน อ่า ผัดวันประกันพรุ่ง สถานการณ์ไม่ก้าวหน้า ชาวพิจิกมีความอดทนสูงมาก ฝ่ายตรงกันข้ามเป็นพลังที่เหนือกว่าเยอะ เหนือกว่าเยอะที่ให้โอกาส อ่า ประมาณนั้น ในลักษณะของหน้าที่การงานก็เหมือนกัน เงื่อนไขเยอะ แต่เขาก็ แต่ก็ทำงานได้สบายๆอย่างมีความสุขนะคะ ทำงานสบายๆอย่างมีความสุข ปัญหาที่คุณตั้งขึ้นมา ทำบ้างไม่ทำบ้าง ผิดพลาด แต่ระมัดระวังตัวเอง ในการที่จะทำงาน บางท่านนะสัญญาเนี่ยคลาดเคลื่อน ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกัน การทำนาย เอ้ย การทำงานที่แบบ ไม่เสร็จสักที อ่า การทำงานที่แบบว่า ช้า อืม ไม่กระตือรือร้นก็ได้ อ่า ประมาณนั้นนะ เพราะว่าเขาจะทำไปเหมือนกับไม่มีไปเรื่อยๆอะนะ สถานการณ์ของเขา ฝ่ายตรงกันข้ามน่ะ คืออาจจะเป็นเจ้านายหรือลูกน้องอะไรก็ตามน่ะ ก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะให้โอกาสในการที่จะแก้ไขปัญหา อย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่างที่บอกนะ นะคะ นะ ต้องระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้นนะ ปัญหาจริงๆมันก็จะยังสะสางไปเรื่อยๆอยู่นะ กับเรื่องหน้าที่การงานต้องคุยกันอย่างเดียว นะคะ ต้องคุยกันอย่างเดียว เพราะว่าถือว่ายังมีความมั่นคงอยู่นะคะ ยังไม่ ยังไม่แบบ ยังให้โอกาสว่างั้นเถอะนะ ฝ่ายตรงกันข้ามยังให้โอกาส นี้เรื่องเงินบ้าง เรื่องเงินระมัดระวังการถูกโกงหักหลัง การหาทางออกการเงินที่ดีต่อกันมันเหนื่อยมากนะ อ่า ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกหนี้หรือเจ้าหนี้เนี่ย นะคะ เนี่ย การคดโกงเนี่ย การ พูดไม่รักษาคำพูดนะคะ เลื่อน ไม่เผชิญหน้า อืม นะคะ ระมัดระวังตัวเอง แต่เขามี เขาก็ให้โอกาสนะ อย่างที่บอกละฝ่ายตรงกันข้ามเป็นพลังที่เหนือกว่า เหนือกว่าในลักษณะที่ดี ก็คือให้โอกาส นะคะ ให้โอกาสที่มาพูดคุย ให้โอกาสที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละ นะคะ ส่วนมาดูเรื่องความรัก ความรักเหรอ อดทนสูง ปัญหาอะไร ปัญหารักสามเศร้า ปัญหาการผิดหวังอกหักเสียใจ นะคะ ฝ่ายตรงกันข้ามก็เป็นคนรักนี่แหละ นะคะ มันตัดกันไม่ได้ ดูเหมือนจะหลอกตัวเอง อืม ดูเหมือนจะถูกจับผิด อ่า หรือความรักไม่ก้าวหน้า อ่า ตึงๆ นะคะ เด็ดขาด อืม แต่ก็ตัดกันไม่ได้ บอกได้เลย มีโอกาสอยากจะเริ่มต้นอยู่นะ ฝ่ายตรงกันข้ามเขาอยากเริ่มต้นอยู่ ให้โอกาส ที่จะแก้ไข ให้โอกาสที่จะมาช่วยกัน แก้ไขปัญหาชีวิตความรักครอบครัว คือมาพูดคุยกัน จะตกลงยังไงก็มาพูดคุยกัน ว่างั้นเถอะ เขายังมั่นคงอยู่ คือรักยังไม่เปลี่ยน แต่ว่ามันก็คนเรามันก็มีฟอร์มกันอยู่บ้าง มีศักดิ์ศรีหรือมีอะไรนะ บางคนทิฐิสูงเนี่ย นะคะ ทั้งๆที่ยังตัดเขาไม่ได้หรอก อืม เพราะฉะนั้นคนรักเขาพร้อมที่จะให้โอกาส ชาว ชาวพิจิกเองก็ โอ้โห อดทนสูงมากกับอดกลั้นในอารมณ์นะอดกลั้นในความรู้สึกทั้งทั้งที่ยังรักอยู่บางทีก็ตัดไม่ได้ นะคะ ไปดูคลิปยาวนะ แล้วก็คลิป เกี่ยวกับความรักทำให้ต่างหากแล้ว อันนี้มันเป็นปัญหาล้วนๆนะคะ มันเป็นปัญหาล้วนๆ ทีนี้สำนักงานธนา อ่า สำนักงานธนาคารหรือหน่วยงานต่างๆที่คุณมีปัญหากรณีพิพาทหรือว่า ขัดแย้งกันถึงขั้นขึ้นจะฟ้องร้องเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย นะ เข้ามาคุยอย่างเดียว ก็ต้องเข้ามาคุยเขายังให้โอกาส มาคุยมาไกล่เกลี่ยต้องใจเย็นนะ ต้องใจเย็นเข้าพูดคุยกัน อย่าหลบอย่าเลี่ยงอย่าหนี อ่า เขายังให้โอกาสอยู่นะ พยายามเข้ามาพูดคุยกันดีที่สุด นะคะ กับปัญหาพวกนี้ ถึงแม้ว่าคุณระมัดระวังตัวเองจะไปไหนก็ลุกลี้ลุกลนหลบหลบซ่อนๆ เหมือนกับว่ากลัวเห็น ว่าคุณจะเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ที่เป็นเป็นปัญหากันเกี่ยวกับ จะฟ้องร้องก็ตาม หรือธนาคารหรืออะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่ง ที่เป็นปัญหากันนี่แหละนะ อ่า เขายังใจเย็นอยู่นะ แต่เขาอยากให้คุณจัดการกับปัญหานี้ ก็คือ เข้ามาคุยกันก็แค่นั้นนะคะ ยังไงเขาก็ไม่ไม่ลืมหรอก ถึงจะปล่อยไว้ช้าแค่ไหน พร้อมที่จะ หยิบขึ้นมาได้ตลอดเวลานะคะ กับปัญหาที่จะจัดการ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือพูดคุยนะคะ สำหรับ ความขัดแย้งกับสถาบันการเงินต่างๆ อะไรก็ตามนะคะ ในรูปแบบของบริษัทก็ตามคุยอย่างเดียว แล้วมันก็ยังไม่จบง่ายนะ มันยังไม่จบ มันยังไม่จบถึงแม้ว่าเขาจะ เงียบๆไป แต่ก็ยังไม่จบพร้อมที่จะดึงขึ้นมาพูดคุยได้ตลอดเวลา เพราะว่าเขายังเก็บไว้ในลักษณะที่ให้โอกาส นะคะ เพราะนั้นเข้าไปพูดคุย นะคะ พูดคุยดีที่สุดนะคะ เรื่องที่มัน บานปลายมันจะได้เบาๆลง นะ ถ้าเรามัวแต่เลื่อน หลบระมัดระวังหรือว่า ไม่เผชิญกับปัญหาเนี่ยนะ มันก็จะยืดเยื้อไปตลอด มันมันยังไม่จบง่ายว่างั้นเถอะนะ ก็คงประมาณนี้นะสำหรับ สถานการณ์ดวงปัญหาความสัมพันธ์และความขัดแย้ง ทำคลิปยาวไว้ให้อยู่นะคะ ไปดูได้รายละเอียดนะคะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ อย่าเคร่งเครียดนะ ดูเป็นแนวไป นะคะ ก็คงประมาณนี้ ใครที่ไม่มีปัญหาเข้ามาดู นะ อย่ามา เก็บเอาไปคิดนะ หรือถ้ามันใช่ก็ไปจัดการแก้ไขสถานการณ์อย่างที่แนะนำไป นะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ